วิธีการซ่อมกระเป๋าเราจะไม่รื้อนะครับ เบื้องต้นง่าย ๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องนะครับ ชาว YouTube นะครับเพจร้านสตางค์เครื่องหนังพิดโลกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการซ่อมซิปโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนซิปนะครับ เป็นการซ่อมซิปใช้เองนะครับ เบื้องต้นก่อนที่เราจะส่งให้กับ ช่างซ่อมนะครับ เราก็ สามารถซ่อมเองเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าวิธีการทำแบบไหน โดยใช้นี่นะครับครีมนะครับครีมปากจิ้งจกนะครับ ถ้าคนไหนไม่มีครีมปากจิ้งจกก็ครีมแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับนะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำงานกันเลยนะครับ ผมมีกระเป๋าตัวอย่างของลูกค้านะครับ อันนี้เป็นกระเป๋าทั่วไปนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นกระเป๋าที่ร้านเองนะครับ ซิปมีทั้งหมด 2 แบบนะครับ เป็นซิปไนล่อนนะครับ ตัวนี้เป็นไนล่อน YKK นะครับ ทางร้านที่ใช้ไป แล้วลูกค้าใช้ไปแล้วซิปแตกนะครับ ก็เอามาส่งมาให้ทางร้านทำนะครับ ส่วนอีกหนึ่งใบนะครับ เป็นงานทั่วไปนะครับ เป็นซิปฟันเหล็กนะครับ วิธีการซ่อมกระเป๋าเราจะไม่รื้อนะครับ เบื้องต้นง่าย ๆนะครับ สามารถนำมาใช้ได้นะมาดูเบื้องต้นนะครับ อธิบายเรื่องซิปก่อนนะครับ ว่าซิปเราเนี่ยเป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะ ผ่านการใช้งานนะครับ เราลูดไปลูดกลับเนี่ยลูดไปลูดกลับอย่างเงี้ย มันเกิดการสึกหรอของซิปนะครับ ซึ่งเป็นโลหะนะครับ เป็นการสึกหรอของซิป เราก็ทำแบบง่ายๆเลยนะครับ ใช้ครีมปากจิ้งจกนะครับ บีบที่ขอบของซิปนะครับ นี่นะครับ บีบอย่างนี้ บีบแบบนี้นะครับ บีบเบาๆนะครับ ออกแรงนิดเดียวนะครับ ออกแรงทีละนิดนะครับ ทั้งปีกขวา นะครับ แล้วก็ ปีกด้านซ้ายนะครับ บีบลงนิดนึงเกร็งเนี่ยดูข้อมือผมนะครับ เนี่ยข้อมือเกร็งนิดเดียวครับ ไม่ต้องถึงกับเยอะนะครับ เสร็จหลังจากนั้นเรามาบีบตรงก้นนะครับ บีบเข้า เกร็งนิดเดียวครับ ค่อยๆนะครับ เบื้องต้นเราทำค่อยๆก่อนนะฮะ แล้วเราก็ลองลูดกลับลูดไปนะ เนี่ยลูดไปให้สุด ให้ซิปมันเข้ากันนะครับ แล้วก็ลูดกลับมา นี่เองครับ เบื้องต้นง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องไปง้อช่างนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนซิปนะครับ นี่เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ มาอีกแบบหนึ่งเป็นซิปฟันเหล็กนะครับ เหมือนกันนะครับ นะ จะบีบด้านนี้ก็ได้นะครับ ด้านหน้าก็ได้นะครับ เนี่ยบีบด้านนี้ก็ได้ เก่งนิดนึง เก่งนิดเดียวนะครับ ทีละนิดนะครับ อย่าบีบแรงเกินไปนะครับ นะแล้วก็บีบอย่างเงี้ย นะแล้วก็ลูดกลับไปก่อนนะครับ เราลูดกลับไปเลย มันเวลาลูดกลับมันจะฝืดๆหน่อย นี่นะครับ เสร็จปุ๊บลูดมาเป็นไงเนี่ยฮะ เรียบร้อย นะครับ เบื้องต้น นะครับ นี่ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยทั้งสองใบง่ายๆ เบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากพี่ๆน้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่างชัยแฮนด์เมดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ